สวัสดีครับพบกับภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูน้อยพาท่านผู้ชมมาเพาะมะเขือเทศครับผมมะเขือเทศนะครับ เราก็จะเพาะด้วยดินเพาะนะครับ ใส่เมล็ดลงไป นะครับนี่คือเมล็ดของเรานะครับ เมล็ดมะเขือเทศนะครับ ขั้นตอนเพาะผมก็ง่ายๆครับนำเลาะนำรูไว้ก่อนเจาะรูเจาะรูเจาะรูทิ่มรูไว้ก่อนแล้วก็นำเมล็ดหยอดลงไปครับผม นำเมล็ดหยอดลงไปหลังจากที่เรานั้นนะครับ ใช้แหนบครับผมแหนบนะครับ นี่ครับผมปึ๊บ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 ลงไปเลยครับผม นะ รดน้ำหลังจากที่เรา เริ่มงอกครับผมเริ่มงอกครับ3 วันเริ่มงอกแล้วเห็นรากแล้ว ไปได้สวยครับไปได้สวยครับเนี่ย ว้าวเป็นไงครับพร้อมนะครับเป็นต้นกล้าแล้วเราจะมาปลูกครับผมเราจะนำมาปลูกแล้วนะครับผมก็จะปลูกใส่ ที่ปลูกของผมนะครับเป็นขวด ล้อมด้วยไม้ไผ่นะปลูกใน ค้างทรงเจดีย์นะครับทรงค้างทรงเจดีย์ ใช้ไม้ไผ่เลยใช้ครับ มาแปลงเอาครับผม ปลูกใส่ไว้ครับผมเป็นทรงเจดีย์ครับผม เจดีย์เตี้ยนะครับผมนะ ดูครับผม นี่ก็เป็นดินที่เราเตรียมไว้คือดินเพาะที่เราเป็นดินปลูกที่เราใช้จากวัตถุอินทรีย์ที่เราหมักหมมกันซุมๆไว้แล้วก็นำดินนั้นมาปลูกครับผม เราก็จะดินมาปลูกครับผม ขั้นตอนง่ายๆก็คือ เอาต้นกล้ามาครับผม ใช้ช้อนเจาะลงไปครับ เจาะลงไปเจาะลงไปแล้วก็นำต้นกล้าใส่ลงไปครับผม นำต้นกล้าใส่ลงไปครับเนี่ยแค่นี้ครับผมง่ายไหมครับผม เห็นทำเป็นปลูกเล่นๆเห็นว่ามองกันเดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูผมครับผม นี่เรียบร้อยครับผมก็ เรียบร้อยครับผม การปลูกนะ รดน้ำครับผม เรามาติดตามทีมงานครับผมหลังจากการที่เราปลูกเราก็รดน้ำทุกวันนะครับเช้าเย็นครับผมพอเราปลูกในขวดนะขวดน้ำ5 ลิตรนะ ตัดขวดแล้วก็ล้อมด้วยไม้ไผ่เก่าๆเพื่อว่าป้องกัน แสงแดดเลียรากนะครับนะฮะ มันก็ไปได้สวยครับไปได้สวยก็ไปได้ชิวเลยครับผม เราดูแลใจใส่ของเราแค่รดน้ำอย่างเดียวครับ รดน้ำเช้าเย็นครับผม แล้วเราก็เนี่ย เป็นไอเดียการปลูกผักนะครับปลูกผักใช้ค้างจากวัสดุเหลือใช้ของเราแล้วแต่เราจะแปลงอะไรมาใช้ก็คือไม้ไผ่เก่าๆครับผม นะ เป็นไม้ไผ่เก่าๆนะครับ ตั้งหลักขึ้นมาทำเป็นทรงเจดีย์เตี้ยๆครับผม ทุกวันนี้ผมมาผมก็จะรดน้ำดูความเจริญเติบโตของมันด้วยใจครับ ครับผมเนี่ย ดูแลเขาด้วยใจครับเอาใจใส่กันด้วยใจดูความเขายังไม่มีอะไรที่เราจะต้องเป็นห่วงเลยครับผมง่ายไหมครับ เขาเติบโตขึ้นทุกวันครับเห็นไหมครับ เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะวันนี้เราก็มาตัดยอดครับผมนี่ฮะ ตัดยอดมันเพื่อให้เขาแตกแขนงออกลูกดกๆครับผมเทคนิคของผมนะครับตัดยอดเพื่อให้ลูกดกลูกดกนะฮะ ให้แตกแขนงให้ออกลูกดกๆนะครับผม นี่ครับตัดประมาณนี้ครับผม เป็นไงครับหลังจากตัดยอดแล้วนะครับหลังจากตัดยอดแล้วเขาก็แตกยอดอื่นขึ้นมาแล้วลูกเริ่มติดดอกครับผมเริ่มติดดอกปลายๆครับ เริ่มติดดอกแล้วครับผมเนี่ย การดูแลใจใส่ของเราแค่รดน้ำเช้าเย็นจริงๆเลยครับนี่ครับ นะครับเป็นไงครับเวลาผ่านไปครับไวเหมือนโกหกครับผมนี่ฮะ แตกแขนงแตกอะไรออกดอกเกสรแล้วครับ ออกแล้วนะครับไปดูนะครับว่ามันจะเป็นเช่นไรนะเริ่มมีใบหงิกใบงอครับ ปลูกด้วยภาชนะขวดน้ำ5 ลิตรนะครับ ทำค้างทรงเจดีย์ไม้ไผ่เก่าเตี้ยๆนะครับ เนี่ย ดอกเริ่มติดเต็มแล้วครับผมนี่นะครับ ใช้เวลาผ่านมานะครับ เนี่ยเริ่มดอกเริ่มสะพรั่งครับผมเนี่ย สะพรั่งนะครับผู้ชม ผมก็แค่รดน้ำเช้าเย็นนะทุกวันนะครับ รดน้ำดูแลจะใส่ดูความเปลี่ยนแปลงของมันด้วยใจครับผม เอาใจแลกใจครับเราใช้ใจปลูกลงไปครับผม ดูงามดอกสวยครับผม เริ่มติดลูกแล้วครับเริ่มติดลูกน้อยๆนะครับผู้ชม เริ่มติดลูกแล้วเห็นไหมฮะ ง่ายไหมครับปึ๊บนั่นไงเป็นไงครับผม สุดยอดไหมครับ เต็มต้นเลยครับง่ายไหมครับ ปลูกมะเขือเทศกินเองง่ายๆปลูกในขวดน้ำ5 ลิตรดกสะใจครับผมเห็นไหมฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไร่ภูน้อยใน ทูบด้วยนะครับปลูกใส่ ใน ค้างไม้ไผ่ทรงเจดีย์ทรงเตี้ยปลูกแล้วดกสะใจด้วยขวดน้ำ5 ลิตรใครๆก็ปลูกได้ครับผม